เหี้ยเจ็บข้อไปนะ มึงเจ็บกันมาสู
เจ็บป่วย
อ๋อแต่ไม่ได้เตะตะกร้อเจ็บคุย
ป่วยฟาดเนี่ยบอสขึ้นไปอ่ะ ปัง
โอ้ยเหี้ยคุยมันเขียวแล้วล่ะวันเนี้ย
ว่าคือจะเท่มั้ง
มันต้องยาวขนาดไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะน่าจะต้องเท่าขา นี่บอ
เจ็บขาสุดเลยพี่เจ็บมาเยอะไม่เงี้ยเนี่ย
วันนี้ให้จานต้อมคนเดียวเลย
วันนี้เขาจะให้พี่เกิดวันนี้
เกิดทุกวันนะเจ๊
เขาเรียกว่าให้จานต้อมเกิดบ้าง
ต้องมาสิครับ2-2ครับ สู้สู้ ขวาแจ็ค ไอ้โอ้โห
อย่าลูกแม่กันเล่นกูแล้ว
นี่คือโอ้โหดัง
จริงว่าไอ้เหี้ย1-0
เดี๋ยวดีวะ
ต้นเจ็ค
2-0อาจจะได้กลับฝั่งเดิม โอ้โหแม่งมองไป
3-0
แม่งเอามาเลือกเล่นเลยเนาะ มา
1-3
3-0 1-3
มาแล้วมาชนะ 0-3ไอ้
เฮ้ย
หัวแล้ว โอ้หัวเจ๊
ออก
ออก
เอาเดี๋ยวออกครับ
0-3 3-0
จะได้เปลี่ยนฝั่งแล้ววะ
ตั้งใจ
โอ้
โอ้ยยังโดนจังเลยอ่ะวันนี้
เหี้ยอะไรเนี่ยวันนี้เล่นบดีเลย
4-0โดนอีกแล้วเนี่ย
ที่มาขายเจ๊อีกอย่างที่ไหน
เอาเขาด้วยไปที่จุดที่อ่อนแอ
มา
5-4-0 ไปไปไป
หัวไปอ่ะ
เฮ้ยโอ้ เตะดีแล้วนะ แต่เตะไปถูกคน
0-5
ไปติดต่อ
เฮ้ย 0-4
ด้านเปิด ไป
1-4
ไม่ทันสามลูก
ไม่ทันก็ต้องตั้งใจอะ
ตั้งใจแต่แม่งหยอดหน้าบมีแรงวิ่งไปเลย
เฮ้ย
ออกเยอะ
โอเค 4 1
อันนี้ของเรามาตรฐานแล้วใช่ป่าวะ
รู้
ใช่ไหม
มาตะมือ
เห็นดูกันรู้แล้วพี่ชนะยังไง
4-1จะระวังหยอดนะเว้ย โอ้
เยี่ยกูบอก
ตาย
ไอ้แจ็คลวนไอ้แจ็คลวนแล้ว
ยี่กูบอกว่าออกนะ ที่กูพูดออกอย่างนี้นะ
กูบอกหมดแล้ว
มันลงกับเส้นเนี้ย
5-1
มาใหม่มาใหม่
ยกจ้ะ
เฮ้ย มึงจะเข้าหน้ากูอีกเมื่อกี้นี่
ไอ้ใช่ใช่ 6-1โอ้สู้ไปได้เลยเม็ดเนี่ย
มาเด้
แต่ต้องจี้จุดจัดเลย
จีได้จีมา
ครับ
แม่งหัวสิ แจ็ค6-1 6บอกว่า
ฝั่งเมื่อกี้จะเสิร์ฟ
ฝั่งนู้นฝั่งกูฝั่งนู้น อะไรกันจ๊ะ1-6
เดินฝั่งเนี่ย1-6นะ
โอ้โห
2-6
ป่านอะไรอยู่ข้างล่างนี่กัน
เฮ้ยเฮ้ยอัน
อ๋อ
เฮ้ยออกบนยางแล้ว4-6เฮ้ย3-6 3-6
3-6
ช่วยกันทำตรงนี้
สั่นไป
อะไร
4-6
นี่ ตามมาติดๆครับ สับสามตามมาแล้ว
จะไปสับสี่
เอ๊ะ
ไปแล้ว
5-6
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยตีตายแต่เกี่ยวมันแท้
โอ้มันยืนรอเลย
โอ้ยไม่อยากหน้ามันอีก
6-6
การคือมันยังเก่งลงนู่นแล้วโอ้ยตายแล้ว
ยอดยอด
หยอดต่อหน้ามันเลยอะ
อะไร
6-6
โอ้โห
กักห้า
อ้าวโอ้โห
7-6
อะไรวะ กูขำอยู่เมื่อกี้มากเลย
เมื่อกี้จะมาเนี่ย
ติดเกี่ยวว่ะ
ไอ้ โอ้โห
เฮ้ย 8-6เอาแล้ว
แล้ว เกีย
ย้ายหน่อย
เต็มเท่าเขา
นะ
แล้วเขานำเลยเนี่ยตอนนี้
8-6วะ เฮ้ยวิ่งมาทันแล้ววิ่งมาทันแล้วทำไงวิ่งมาทันวิ่งมาทัน
โอ้โหเก๊เก๊โอ้
9-6
9-6
โทษจาน นี่เหรอ
เฮ้ย ลูกมันแข่งลูกมันเยอะเลยแต่ แป้งหูหมดเลยอ่ะ
ไอ้ปากไอ้
ระวัง อ้าว ไหลว่ะ
ไอ้เหี้ยโดดมาขึ้นแล้ว
เปลี่ยนตัวเตะได้นะ
เดี๋ยวให้เต้นบิ๊กเบย์ก่อน
ไม่ได้ทำอะไรเลยกูเมนนะ
เขาก็ทำไม่ได้แตกอย่างเดียวเลย
พลังปั่นหู
ขับแคบขับแคบเลยว่าเสียง
0 6 ผมก็เตะเลยนะ6-0
เอาจานสี่ลูก
อ๋อล็อกเดี๋ยวระวังหยอดอย่างเดียวละ
โอ้ เอาสามลูกสามลูก
7-6
โอ้
โอ้
แจ๊ค
ได้อยู่ได้อยู่สองลูกสอง
ยเย้
เฮ้ยมึงเรียกขวัญแจ๊คให้กูดิ
ลูก
ขอเริ่มมาเด้อ
ขวัญหายหมดแล้ว
มันยันเลยอ่ะ8-6เฮ้ย8-0คิดผล อะไรวะ
คอมเมนต์เยอะเลย
เล่นว่า
ผมคอมเมนต์ว่าแต่ว่า แล้วก็คนดูคนเดียว มา
อ้า
โอ้
ว18
เอาแล้ว
เกมเลยปะ
เกมเลยพี่
นี่เป็นลูกเสิร์ฟแบบมันจะติดเน็ตแต่ปติดอะถ้ามันจะย้อยลงหลังพอดี
ระวังมันตีเน่นแล้วย้อนกลับมา
ไกลไปจ้ะ
อ้าวจัดไม่ไปกูมาทันแล้ว
เฮ้ยรอดรอดรอด กูไปติดเกี่ยวมาตลอดเลยว่ะจาน
โอ้ยแจ๊ค โอ้ยก็ย้อยเลยพร้อมจะแจ้งเหรอ
มันมาตรงไปนะวิ่งไปอะ
แม่งเตะไปทางไหนก็ติดแต่บักนั่นเลยวันเนี้ย
8-10
เฮ้ยพี่บอย
ไป
เฮ้ยลูกเดียวลูกเดียว
พลาดเองโทษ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 
นี่ก็ผมแตกไปอยู่
อ้าว
เอาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอาแล้ว
10-10 ตั้งใจก่อนกู
มามามา
เจ็บไป
จานจะไป
ว้าว
เฮ้
เฮ้ยแพ้
ย วิ่งชนะ โอ้เอาเรื่องว่ะเอ้
แจ๊
เหลือ ดูมันไม่เชื่อก่อน